กี่ดอกอ่ะ
สาม
วิญญาณ ที่เคยเก็บ ข้ามสะพาน ข้ามแดนไปส่งวิญญาณเขาไปสู่แดนสุข
อย่าให้ยาเจิม
จังเงี้ยมคือการไม่ต้อง
ไม่ต้องเดี๋ยวจะยกไปตรงนู้น
นิ่งๆ เพราะว่าเทศกาลนี้เราให้เขา เราให้เขา
ขึ้น
ให้แบบที่มองไม่เห็น เข้าใจไหมไอ้ที่พูดแค่เขาแปลออกไหมให้แบบที่มองไม่เห็นใครมีตามมาทุกคน เทศกาลนี้เราให้คนที่ตามเราที่เราเคยช่วยเขาไว้ ตั้งแต่มีชีวิตจนถึงหมดอายุไข เขาจะได้ให้ไป
นี่ใช่ไหมคะ เชิญอากง เอ่อบอกอากงเรียนเชิญอากงให้ไปเป่าโกฮงให้ค่ะ คุณเดี๋ยวคุณแจ้งเลย
เขาว่าไงบ้างครับ
อ่าบอกจะมาวันนี้วันนี้มูลนิธิคุกเข่าหน่อย ค่ะคุกเข่าหน่อยบอกทางมูลนิธินะคะ มีความประสงค์จะมาเชิญ
像像英老，像啊，这有来，
อาเจ๊กอาเจ๊ก
那个这个像啊啊
อาเจ๊ก
像
อาเจกไม่อยู่อ่ะ อาเจกไม่อยู่อ่ะอาเจกไปไหนวะ อาเจกไม่อยู่
มาช่วยช่วยรู้ด้วยมาช่วยรู้ด้วย อ๋อ相信
เก่งเต็มโอเค โอเคค่ะลุกขึ้นยืนได้เลยค่ะ
ได้ได้ได้
ไม่ต้องค่ะอากงแจกเองนะให้อากงแจก
ติดคอด้วยนะครับ ปลอดภัยด้วยครับ
ค่ะ เอาผูกเอวเลยนะคะเดี๋ยวเราจะออกไปทำงานกันผู้หญิงเดี๋ยวรอแป๊บนะคะขอผู้ชายก่อนค่ะ ผู้หญิงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวขอแจกผู้ชายให้หมดก่อน
ไม่
แล้ว
สุดท้าย
ช่างภาพนี่ไปกับเขาด้วยไหม
ไปอยู่แล้วอยู่กับเขาอยู่แล้วครับ
อ่าไปด้วยเขาก็เอาเลยค่ะ
ไปเข้าไปเลย
ติดคอด้วยนะจะได้ปลอดภัย
ผูกคอนะคะอันนี้ของผู้หญิง
แล้วก็ทักตา
อิงอิงค่ะ อิงอยู่ข้างหลัง อ่ะ
เสื้อของใครครับ
ไม่ได้ผูกอันนี้หน่อยเหรอผูกไหม ตรงเสียงต้องผูกไหม
สักสัก
เอากีลงเดี๋ยวเอาไม้กีลง เอง อ่ะ
อาเจงเจงอัง
ปึ้งปุ้งปึ้ง
สถานธรรม
แห่ง
แห่ง นี้
นี่ มาดูช่วยดูได้พี่มาช่วยดูเลย
ก่อ
พี่มาคนนึงก็ได้ใครอ่านหนังสือเก่งมามาดู
กุศล
จะได้จะได้จะได้ช่วยได้งวดต่อไป
ก่อกุศล ก่อกุศลทุก
มาช่วยดูได้พี่เข้ามาดูได้เลยเดี๋ยวเขาลงลงกีไทยแล้วไง
คน
ภาษาไทยละ
มี ใจ มีใจ มีใจทำ กุศล มีใจทำกุศล เหนือ
เหนื่อย
เหนื่อย
ฮะ
มีใจทำกุศลเหนื่อย กาย
กาย
เหนื่อยใจ
ก็
ก็ ยัง
ยัง
ทำ
ทำ
เทพ
แผ่แผ่
เทพ ไหม
ฮะ
เทพ
เทพเทพ
เทพ
เทวา บัน ดาล
ดาน ยน
ยน ทุก
ทุก
ทุกทุกคน
คน
ทุกทุกคน
สม
สม หวัง
หวัง
ใน
ใน
จิต
จิต
กุศล
สอน
จิตกุศลนะ
ในจิตกุศล ตลอด
ตลอด
การ
การ
ขอ
ขอ
เจริญ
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 พร พร
ใครอ่าน
ขอเจริญพร
พร
อ่านย้ำยัง
อ่านอ่าน
หากแก้เพ่งอ่างสถานธรรมแห่งนี้ก่อกุศล ทุกคนมีใจธรรมกุศลเหนื่อยกายเหนื่อยใจก็ยังทำเทพเทวาบันดาล บันดาลดลทุกทุกคนสมหวังในจิตกุศลตลอดกาลขอเจริญพร
ไปเลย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 ตามไปเลยพี่
โอเคพี่เปลี่ยนเสื้อผ้ามาเลย
หนาหลบหนาหลบหนาหลบ
ตรง นี้ ยัง ไม่
ไม่มี
เคย
เคยโอเค
มี
มา
มา โปรด
วิญญาณ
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 แต่พี่วิ่งตามไป
ระวังระวัง
ระวังระวังพี่พี่
เล็กลบ
ใครไปดูทางก่อน
หลบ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  หลบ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 
ชายเท่าไหร่จดจด สี่
สี่
ร้อยวิญญาณชายสี่ร้อย
แปด
แปด สิบ
สอง
สอง
คน
ดวง
ดวง
สอง
สี่ร้อยแปดสอง
สี่ร้อยแปดสิบสองดวง
จดเรื่อย
ค่ะ
สี่แปดสองดวง
หญิง
หญิง
หนึ่ง พัน
พัน
สามสาม
สาม
ดวง
ดวง
ห้า
ห้า
สิบ
สิบ เอ็ด
ดวง
ดวง
เด็กห้าสิบเอ็ดดวงจดไว้เลยเราไปทำ
เด็กเด็กห้าสิบเอ็ดดวง
ไหวอ่ะ
ตรงนี้เรียกอะไรนะตรงนี้
ฮะ
จุดนี้ไม่จุดนี้เรียกอะไร
เสือ
หลังซ้ายหลังหลังหลัง
บ้านเลขที่บ้านเลขที่สมาคมเราอ่ะ
เสื้อ
มีเสื้อ
สี่สองอะไร
สี่
กะ
สี่ทับหมู่สอง
สี่
สี่สี่หมู่สอง
กระดาษ
ไหม
ไหมมี
กระดาษไหมกระดาษไหม
ไม่มีอากงต้องต้องไปรับที่นู่นหมดเลยอากง ไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดมาเลย
อะไรคะเอาอะไรคะ
เสื้อ
หูหู
หูเอาหูหูเผาไปให้แล้วเดี๋ยวไปรับที่นู่น
กี่ใบ
เอ่อกี่ใบกง
โตใหม่หรือว่าเอาหูนี่เลย
สิบ
สิบ
นับเลยค่ะสิบใบ
ใบหูสิบใบ
อ้าว
วันไกคง
โมอีใช่ แซอีเจอแสกโปกอีคงคงปูอีแสกแสกเจียซื้อคงคงเสียงยังมีส่งความปูงานไกในจีบูอีแสกไกบูปูไม่จีบูปูไม่จีในจีบูเล็กบูกวางไงบูกวางไงบูหูยาวคงปูลินลิติงเต้ามงเสียกิ้วเก้นเยตอเยตอตีเยทอ
น้ำมนต์น้ำมนต์
น้ำมนต์
น้ำมนต์
อมีลิตอพีเกลันติอมีลิตอพีเกลันตาเกมีเยเกเกนาชื่อตาเกลิตาขอนะโมมีตาพอเยตาตาเกตาเยตาตีเยตา ขอพีมีเลตาเสตามขอพีมีเลตาพีเกลันติมีเลตาพีเกลันตา
ถ้าโลกที่ไหนเอาไปแค่คือ นั่นแก้วแต่ว่าแก้ว ไอ้แก
อ้าว
พี่พี่พี่วางตรงนี้ลงตรงนี้ลงตรงนี้ลงตรงนี้